สวัสดีค่ะนักเรียน เจอกันอีกแล้วนะคะในรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ สัปดาห์นี้เป็นการทบทวนความรู้ที่เรียนผ่านมานะคะนักเรียน คุณครูอยากให้นักเรียนฝึกปฏิบัติ และก็ทบทวนบทเรียนที่คุณครูสอนนะคะ จากคลิปการสอนและก็ใบงานกิจกรรมทุกชิ้นงานเลยนะคะลูก เพื่ออะไรคะนักเรียน เพื่อนักเรียนได้เตรียมความพร้อมในการทดสอบในสัปดาห์ถัดไปนะคะ ซึ่งในสัปดาห์ถัดไปเราก็จะมีการสอบออนไลน์นะคะ ซึ่งการสอบออนไลน์นี้อาจจะเป็นครั้งแรกของนักเรียน เดี๋ยวคุณครูก็จะมีคลิปการสอนให้นักเรียนท้ายคลิปนี้นะคะ ว่าการสอบออนไลน์นักเรียนต้องทำยังไงบ้างในวิชาภาษาอังกฤษนะคะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราคุณครูจะสรุปให้นักเรียนฟังก่อนนะคะลูกว่าที่เราเรียนผ่านมาแล้วทั้งหมดมีอะไรบ้าง นักเรียนจะได้กลับไปทบทวนได้ถูกต้องนะคะ เอาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ สัปดาห์ที่หนึ่งกับสัปดาห์ที่สองคุณครูก็ได้สอนนักเรียนเกี่ยวกับการเทียบสระพยัญชนะไทยอังกฤษนะคะ แล้วก็มีแบบฝึกสะกดคำให้นักเรียนได้ฝึกทำนะคะนะคะ นักเรียนยังจำได้ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะขึ้นภาพใบงานให้นักเรียนดูตัวอย่างด้วยนะคะ นักเรียนจะได้กลับไปฝึกทบทวนได้ถูกต้องนะคะ สัปดาห์ที่สามกับสัปดาห์ที่สี่คุณครูก็สอนเกี่ยวกับการใช้ verb to be โดยมีเพลง Is am are นักเรียนได้ฝึกร้องกันมา แล้วก็นักเรียนส่งคลิปส่งคลิปการร้องเพลงมาให้คุณครูกันแล้ว นักเรียนจำได้นะคะ แล้วก็มีแบบฝึกหัดการใช้ verb to be ที่ถูกต้องนะคะ สัปดาห์ที่ห้า คุณครูก็ได้สอนนักเรียนเกี่ยวกับการใช้ pronoun pronoun คือคำสรรพนามซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของคำนาม เราจะใช้คำสรรพนามเพื่อแทนคำนามนะคะ บุรุษที่หนึ่งบุรุษที่สองบุรุษที่สามนักเรียนจำได้ไหมคะอ้าวต่อไปสัปดาห์ที่หกก็จะมีในหนังสือนะคะ ที่เราขึ้นบทที่หนึ่งกันนะคะ ก็คือจะมีหน้าที่สองกับหน้าที่แปดนะคะ ก็เกี่ยวกับคำทักทายเพื่อนใหม่นะคะ สัปดาห์ที่เจ็ดกับสัปดาห์ที่แปดก็ในหนังสือเหมือนกันเป็นรูปประโยคของบทสนทนาต่างๆ ที่นักเรียนได้ฝึกทำไปแล้ว แล้วก็คำศัพท์ที่นักเรียนได้ฝึกอ่านเทียบเสียงว่าออกเสียงเป็นตัว B ตัว P นะคะ นักเรียนยังจำได้ไหมคะอ่าถ้านักเรียนจำได้นักเรียนก็ทบทวนใหม่อีกครั้งนะคะเผื่อฝึกความแม่นยำในการทำแบบทดสอบในสัปดาห์ถัดไปนะคะ คุณครูได้สรุปบทเรียนที่เราเรียนผ่านมาแล้วทั้งหมดให้นักเรียนได้ฟังแล้วนะคะ หลังจากนี้คุณครูก็จะสอนนักเรียนเกี่ยวกับการทำแบบทดสอบออนไลน์นะคะ ในสัปดาห์หน้าเดี๋ยวคุณครูก็จะส่งตารางสอบไปให้นักเรียนว่าวิชาไหนสอบเวลาเท่าไหร่นะคะ ส่งข้อสอบเวลาไหนนะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะส่งตารางสอบไปให้นักเรียนนะคะ ในการทำแบบทดสอบออนไลน์นะคะ อันดับแรกคุณครูก็จะส่งลิงก์ไปให้นักเรียนดู เดี๋ยวครูจะขึ้นตัวอย่างให้ดูในคลิปนะคะ นักเรียนดูตามไปเลยนะคะอ้าวส่งลิงก์ไปแล้วนักเรียนก็กดลิงก์เข้าไป นะคะตามตัวอย่างเลย เมื่อกดลิงก์เข้าไปแล้ว นักเรียนก็ จะเจอเมนูขึ้นมาเป็นหน้าต่างให้นักเรียนพิมพ์ชื่อนักเรียน นักเรียนอยู่ห้องไหนป สี่ทับหนึ่ง สี่ทับสอง นักเรียนก็เลือกป สี่ทับหนึ่ง หรือ สี่ทับสอง นะคะ หลังจากนั้นก็พิมพ์ชื่อของนักเรียนเองครูมีตัวอย่างในแบบทดสอบให้แล้วนะคะ ต่อไปก็เลขที่ของนักเรียนนะคะ หลังจากนั้นนักเรียนก็เริ่มทำแบบทดสอบตั้งแต่ข้อหนึ่งจนถึงข้อยี่สิบ นะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว นักเรียนก็ กดตรงที่คำว่าส่งนะคะ คะแนนที่นักเรียนทำทั้งหมดมันก็จะส่งกลับมาให้คุณครูในมือถือของครูนะคะนักเรียน ถ้านักเรียนคนไหนยังทำไม่ถูก นักเรียนก็กลับไปดูคลิปอีกครั้งนะคะ ฝึกทำนะคะทำความเข้าใจกับแบบทดสอบแบบออนไลน์ ครูรู้ว่านักเรียนอาจจะไม่เคยทำนักเรียนต้องฝึกนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอให้นักเรียนทำแบบทดสอบ ได้เต็มกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ